จวดเด้อสูจวดเด้อสู
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องจันจิรา channel นะคะ มื้อนี้จะพามาผัดซีอิ๊วพี่น้อง ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ใส่หมูใส่กุ้งนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจะเบิ่งเฮาผัดว่าสิจังใดฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe นะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของยายจันนะคะ ตามเข้าครัวไปเบิ่งเลยจ้า พี่น้อง เข้าครัวกันแล้วเฮามาเบิงมื้อนี้สิมาผัดซีอิ๊วนะคะ มาเบิงเครื่องปรุงพี่น้อง ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ เนี่ยนะคะ เส้นใหญ่นะคะเฮามาคลุกใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วดำมาแล้วนะคะคลุกเรียบร้อย
Okay.
แล้วก็มีคะน้าพี่น้องคะน้านี่ไปลวกน้ำนะคะ ลวกน้ำที่ลวกก็ใส่น้ำเกลือใส่น้ำตาลลวกแล้วก็ไป ใส่น้ำเย็นนะคะ ล้างน้ำเย็นเรียบร้อยนะคะ
Okay.
เครื่องปรุงก็มีหมูค่ะพี่น้อง หมูหมักแล้วจ้ะบ่ได้หมักให้เบิ่งเนาะพี่น้อง หมูนุ่มหมักไว้แล้ว
Okay.
ก็มีกุ้ง ลวกไว้แล้วนะคะ
Okay.
เครื่องปรุงก็มีกระเทียมสับ
Okay.
อันนี้น้ำตาลทราย
Okay.
แล้วก็ ผงชูรสผงนัวจ้ะพี่น้อง
Okay.
ซอสหอย
Okay.
ซอสฝาเขียวแล้วก็น้ำปลา
Okay.
มาเริ่มลงมือผัดกันเลยพี่น้องโอ้ยลืมบอกอีกอย่างหนึ่งมีไข่พี่น้อง
Okay.
ใส่ไข่สามใบ ลงมือผัดกันเลยพี่น้อง อาหารจานเดียวพี่น้อง อาหารจานเดียวจานด่วนมื้อนี้ อ้าว ติด ง่ายๆพี่น้อง ผัดกินข้าวเที่ยง ใส่น้ำมันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวกระเทียมก่อน อ้าวลงทั้งถ้วย ตามด้วยหมูจ้ะ ตามด้วยไข่พี่น้อง ให้พี่น้อง ใส่เครื่องปรุงลงไปเลย น้ำปลาหน่อยนึง น้ำตาล ผงชูรส กุ้ง ผัดไฟแห้งเลยพี่น้อง พอปรุงแล้วก็เปิดไฟแห้งๆผัดแป๊บเดียว เกิดไปพี่น้องเติมน้ำปลาสักหน่อย เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วพี่น้อง กินนำกันได้จ้า ผัดฮ้อนๆ เสร็จแล้วพี่น้อง ผัดซีอิ๊วพี่น้อง ตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันจ้า